สวัสดีค่ะ หมอศิวพรนะคะ เป็นแพทย์เฉพาะทางระบบทางเดินอาหารและตับ อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ วันนี้เราก็จะมาดูคำถามนะคะ ว่าคุณมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคตับและมะเร็งตับหรือไม่ ถ้าคุณดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ ไวน์ เหล้า ถ้าผู้ชายนะคะให้ไม่เกิน 2 ดริงก์ต่อวัน ผู้หญิงให้ไม่เกิน 1 ดริงก์ต่อวัน ถ้าเกินนี้ถือว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคตับ แล้วก็มะเร็งตับได้ค่ะ ถ้าคุณหรือคนในครอบครัวนะคะ มีประวัติเป็นโรคไวรัสตับอักเสบ B หรือ C ถือว่าคุณมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคตับแข็ง และมะเร็งตับได้ในอนาคต ถ้าคุณมีนะคะภาวะอ่อนเพลีย ตาเหลืองหรือน้ำหนักลด เหล่านี้อาจจะบ่งชี้ว่าคุณมีภาวะตับอักเสบ หรือมีภาวะตับแข็ง หรืออาจจะมีมะเร็งตับเกิดขึ้น แนะนำให้มาตรวจเช็คนะคะ ถ้าคุณมีภาวะน้ำหนักตัวเกินนะคะ ดัชนีมวลกายเกิน 25 หรือในผู้ชายเส้นรอบเอวเกิน 90 เซนติเมตร ในผู้หญิงเกิน 80 เซนติเมตร ถือว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไขมันเกาะตับ แนะนำให้เข้ามาตรวจเช็คค่ะ ถ้าข้อนี้นะคะ คุณตอบว่ามีคนในครอบครัวเป็นโรคมะเร็งตับ ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะคะ ที่จะเกิดโรคมะเร็งตับได้ เขาอาจจะมีไวรัสตับอักเสบ B หรือโรคตับอื่นๆ หมอแนะนำนะคะ ให้เข้ามาตรวจเช็คค่ะ ถ้าคำตอบของคุณนะคะ ทำให้คุณสงสัยว่าคุณมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งตับ หมออยากจะให้คุณเข้ามาตรวจนะคะ ที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ การตรวจหามะเร็งตับหรือตรวจค้นเนี่ยไม่ได้ยากนะคะ ข้อสำคัญคือถ้าเรารู้ว่ามีโรคมะเร็งตับในขั้นต้น เราก็จะสามารถรักษาได้และไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะ